สวัสดีค่ะคุณดา
สวัสดีค่ะคุณเมย์
เอ๊ะคุณดาคะวันนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะคุณเมย์ดูสิคะ น้ำเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะคุณเมย์
โอ้น้ำท่วมแบบนี้จะมีสัตว์ที่มีพิษมากับฤดูฝนหรือเปล่าคะคุณดา
ใช่ค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าสัตว์ที่มาในฤดูฝนมีตัวอะไรกันบ้างคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ฤดูฝนต้องระวังสัตว์มีพิษ นี่นะคะ สัตว์ที่มาในฤดูฝนนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์ที่มาในฤดูฝนมีสัตว์ชนิดใดบ้าง อันแรกเลยค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ แมลงป่องนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ คืออะไรคะ งูนั่นเองค่ะ และอันนี้คืออะไรคะ ตะขาบนั่นเองค่ะ ตะขาบ ตะขาบที่หนีน้ำเข้ามาในบ้านเรือน จะซ่อนตัวอยู่ในที่เย็นๆ ชื้นๆ แล้วก็รกๆนะคะ เมื่อถูกตะขาบกัด จะพบรอยเขี้ยวสองรอยเป็นจุดเลือด พิษของตะขาบมีสารที่ให้เกิดก่อปฏิกิริยาอักเสบต่อร่างกาย เมื่อถูกกัดจะทำให้เกิดอาการอักเสบ ปวดร้อน บวมแดง ชา เป็นอัมพาตบริเวณแผลนั่นเองค่ะ ในรายที่มีอาการแพ้อาจเกิดภาวะแทรกซ้อน จะพบอาการอาเจียน หัวใจเต้นผิดจังหวะ มึนงง ปวดศีรษะ และอาจมีการติดเชื้อแทรกซ้อนด้วย ควรนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ แมงป่องนะคะ แมงป่องเป็นสัตว์ที่มีพิษ บางชนิดมีพิษไม่รุนแรง แต่บางชนิดนะคะ มีพิษรุนแรงมากเลย มักซ่อนตัวอยู่ตามโพรงก้อนหิน ใต้กองไม้ หรือตามรอยแตกของพื้นบ้านที่มีความชื้น หากโดนแมงป่องต่อย พิษของแมงป่องอันตรายต่อระบบประสาท ระบบไหลเวียนเลือด และกล้ามเนื้อหัวใจ ในรายที่แพ้พิษรุนแรง เมื่อโดนต่อยมีอาการปวดทันที แผลเป็นรอยไหม้ กล้ามเนื้อกระตุก อาเจียน ชัก น้ำลายฟูมปาก กระหายน้ำ ตัวเขียว มีภาวะหายใจล้มเหลว หรือหัวใจล้มเหลวเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาค่ะ งู งูมักจะหนีน้ำท่วมเข้ามาหลบซ่อนอยู่ตามซอกมุมต่างๆในบ้าน แม้ว่างูจะมีทั้งชนิดที่มีพิษและไม่มีพิษ ดังนั้นจึงควรพยายามจัดบ้านเรือนให้สะอาด ให้มีพื้นที่อับน้อยที่สุด เมื่องูเข้ามาจะได้เห็นได้โดยง่าย เมื่อน้ำลดควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปในที่รกๆด้วยตนเอง และควรมีความรู้ในการปฐมพยาบาล หากถูกงูกัดหรือความรู้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับงูอย่างถูกต้อง เพื่อให้มีโอกาสน้อยที่สุดที่จะถูกงูกัด เมื่อถูกงูกัดต้องรีบปฐมพยาบาล และพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นยุงนะคะ ยุงเป็นสัตว์ตัวเล็กๆที่มีพิษสงร้ายแรงนะคะ ยุงเป็นสาเหตุทำให้เราป่วยเป็นโรคต่างๆมากมายค่ะ ได้ทั้งไข้เลือดออก ไข้มาลาเรีย โรคเท้าช้างค่ะ โรคไข้สมองอักเสบค่ะ เด็กๆต้องระมัดระวังตนเองนะคะ ไม่ให้ยุงกัดนะคะ ต่อไปนะคะ แมลงก้นกระดกเป็นสัตว์อันตรายประจำหน้าฝน เนื่องจากมีสารพิษ มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อน ทำลายเซลล์เนื้อเยื่อผิวหนัง หากเราเผลอไปปัดหรือบี้ เวลาที่แมลงก้นกระดกมาเกาะที่ตัว ท้องของแมลงชนิดนี้จะแตกและปล่อยสารพิษออกมา ก่อให้เกิดการระคายเคืองที่ผิวหนัง แสบร้อน ร้อนไหม้ หลังจากที่ได้สัมผัสพิษ ก็จะกลายเป็นผื่นผิวหนังอักเสบ เด็กๆระวังด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กรู้จักกับสัตว์ที่มีพิษในช่วงฤดูฝนกันไปแล้วนะคะ
เด็กๆอย่าลืมระมัดระวังดูแลตนเองนะคะ ถ้าฝนตกน้ำท่วมเด็กๆอย่าออกมาเล่นข้างนอกนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆไม่สบาย หรือว่าเจอกับสัตว์พวกนี้อีกด้วยค่ะ
ค่ะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ